สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ รายงานดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนมกราคม 2567 พบว่าดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปเท่ากับ 106.98 เทียบกับเดือนมกราคมปีที่แล้ว 2566 ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลง หรือติดลบร้อยละ 1.11 ลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 4 ต่ำสุดในรอบ 35 เดือน จากการลดลงของราคาสินค้าในกลุ่มพลังงานจากนโยบายลดรายจ่ายของรัฐบาล และกลุ่มอาหารสดโดยเฉพาะผักสดและเนื้อสัตว์ รวมทั้งฐานราคาเดือนมกราคมปีที่แล้ว 2566 อยู่ระดับสูง โดยมีการเคลื่อนไหวของราคาสินค้าและบริการดังนี้ 1. หมวดอื่น ๆ ที่ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่ม ลดลงร้อยละ 1.13 จากการลดลงของราคาสินค้ากลุ่มพลังงานทั้งน้ำมันกลุ่มดีเซลแก๊สโซฮอล์และค่าไฟฟ้าผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มและน้ำยาล้างจาน รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าราคายังคงลดลงอย่างต่อเนื่องจากการกระตุ้นยอดขายทั้งโทรทัศน์เครื่องซักผ้าและตู้เย็น สำหรับสินค้าที่ราคาสูงขึ้น อาทิ แป้งทาผิวกระดาษชำระบุหรี่สุราและไวน์ 2. หมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ ลดลงร้อยละ 1.06 ตามการลดลงของราคาเนื้อสุกรไก่สดปลาทูกุ้งขาวมะเขือมะนาวแตงกวาส้มเขียวหวานลองกองและมะม่วง เนื่องจากผลผลิตเข้าสู่ตลาดจำนวนมาก สำหรับสินค้าที่ราคาสูงขึ้น อาทิ ข้าวสารเหนียวนมถั่วเหลืองนมเปรี้ยวกะทิสำเร็จรูปกาแฟผงสำเร็จรูปก๋วยเตี๋ยวและข้าวแกง ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐาน คือดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปที่หักกลุ่มอาหารสดและพลังงานออก ในเดือนนี้เท่ากับ 104.60 เทียบกับเดือนมกราคมปีที่แล้ว 2566 ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานสูงขึ้นร้อยละ 0.52 อัตราเงินเฟ้อของไทยเมื่อเทียบกับต่างประเทศ ข้อมูลล่าสุดเดือนธันวาคม 2566 พบว่า อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงร้อยละ 0.83 อยู่ระดับต่ำอันดับ 3 และเฉลี่ยปี 2566 สูงขึ้นร้อยละ 1.23 อยู่ระดับต่ำอันดับ 9 จาก 139 เขตเศรษฐกิจที่ประกาศตัวเลข และต่ำที่สุดในอาเซียนจาก 7 ประเทศที่ประกาศตัวเลข แนวโน้มอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ลดลงต่อเนื่อง โดยมีปัจจัยสนับสนุนจาก 1. มาตรการลดค่าครองชีพ ทั้งการตรึงค่าไฟฟ้าและราคาน้ำมันดีเซล 2. ผลกระทบจากเอลนีโญลดลงและบางพื้นที่มีอุณหภูมิลดลง ทำให้ผักสดเข้าตลาดมากกว่าปีก่อน ส่วนปัจจัยที่อาจทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น คือ 1. ความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่ยังยืดเยื้อ ทำให้ค่าขนส่งและสินค้าโภคภัณฑ์สูงขึ้น 2. เงินบาทมีแนวโน้มอ่อนค่า ส่งผลให้ราคาสินค้านำเข้าสูงขึ้น 3. ราคาสินค้าเกษตรสูงขึ้นตามความต้องการเพิ่มขึ้น และการปรับราคาให้สมดุลและเป็นธรรม 4. การขยายตัวของการท่องเที่ยว ส่งผลให้ความต้องการราคาสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องสูงขึ้น ทั้งนี้ สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า กระทรวงพาณิชย์ ยังคงคาดการอัตราเงินเฟ้อทั่วไปปี 2567 อยู่ระหว่างร้อยละ-0.3 ถึง 1.7 ค่ากลางร้อยละ 0.7